เปิดคลิปกันด้วยการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็วัตถุดิบง่ายๆมีแค่สองอย่างพอครับสำหรับผม ไข่ไก่แล้วก็ ผงชูรส สองอย่างพอครับไม่ต้องเยอะ กะปิน้ำปลาอะไรไม่ต้องครับสองอย่างพอ ผม ก็ได้ทดลอง มัน ก็ใช้ได้ผลดีครับ ก็สรุปว่าสองอย่างเนี่ย ง่ายที่สุดแล้วครับไม่ต้องอะไรเยอะ อ่ะเดี๋ยว ถือกล้องมือเดียวนะครับไม่ค่อยถนัด อ่ะไข่ไก่ก็ตอกลงไปเลย เปลือกไม่ต้องทิ้งครับบี้ลงไปเลย เพราะว่าเปลือกไข่เขาก็มีแคลเซียม นะ เลอะๆหน่อยไม่เป็นไรครับ มือเดียวก็อย่างนี้แหละ เปลือกไข่ก็บี้ให้ให้แหลกที่สุด หรือ ใครจะเอาไปตำก็ได้นะครับ แต่ผม ทำอย่างนี้เลย เดี๋ยวให้เขาไปย่อยสลายเอง อัตราส่วนก็ไม่ตายตัวนะครับจะใช้ ไข่ไก่เบอร์อะไรก็ได้แล้วแต่ ขอแค่ว่าทำออกมาแล้ว เจ็ดวัน เปลี่ยนเปลี่ยนสี สีแดงหรือสีเขียวสีน้ำตาลอะไรใช้ได้หมดนะครับ แต่อย่าให้เป็นสีขุ่นอย่างเดียว ถ้าสีขุ่นก็ใช้ไม่ได้ อันอันนั้นใส่ ใส่เยอะเกิน ไข่ห้าลูก เราก็ใส่ผงชูรสห้าช้อน ประมาณเอาครับไม่ต้อง ไม่ต้องเป๊ะอะไรเยอะตัก ห้าช้อนสอง สาม แบบนี้ แล้วก็ อุ้ยบัง แล้วก็เจียวให้เข้ากันครับ หรือถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นก็จะดีครับ จะได้ จะได้เข้ากันดี แต่ผมทำแบบนี้ ทำแบบนี้มาตลอดครับ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ โอ้ยกล้องสั่น ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปหาแหล่งน้ำกันนะครับ น้ำของผมก็จะใช้เป็นน้ำสระ นี่เอาฝักบัว ไปตัก น้ำจะใช้น้ำอะไรก็ได้นะครับ ที่จะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แหล่งน้ำแถวบ้าน ของผมจะเป็น น้ำในนี้แหละไก่ดี เนี่ย เพราะแหล่งน้ำแบบนี้เขาจะเกิดจุลินทรีย์ได้ง่ายครับ แค่นี้พอ ทีนี้วิธีการ ใส่ ไข่ลงไปก็ เราก็ใส่แค่ ไม่ถึงช้อนนะครับนิดเดียว ครึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งลิตรประมาณนี้ เพราะถ้าเราใส่เยอะเนี่ยจุลินทรีย์เขาจะไม่เกิด มันจะเป็นขาวขุ่นถ้าเราใส่เยอะไป เพราะฉะนั้นให้เราใส่แค่นี้พอครับครึ่งช้อน อาจจะเห็นขวดแดงๆนี่คือขวดเก่านะครับที่ใช้มาหลายครั้งแล้ว มันก็สีมันก็ติด ขวดละหน่อย เดี๋ยวเจ็ดวัน เรามาติดตามชมกันนะครับว่ามันจะเข้มขนาดไหน แต่รับรองได้เลยว่าสูตรนี้ สีเข้มแน่นอนครับ เกิดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขวดไหนน้ำน้อยเราก็ใส่น้อยตามปริมาณนิดเดียวพอนี่ คนละหน่อย ทีนี้ที่เหลือมันก็เหลือเยอะเนาะเพราะเราทำห้าฟอง ผมก็มี ใส่ถัง นี่ พอดีมีถังเหลือก็ ไม่ได้ใช้อะไรก็เลยเอามาใส่น้ำ ทำสังเคราะห์แสง เราจะทำขนาดเท่าไรก็ได้ครับแล้วแต่วัสดุที่เราใส่ มันมีตะไคร่จับ อันนี้เป็น ถังขนาดเท่าไหร่อ่ะ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ นี่มันถังสี่สิบลิตรผมใส่น้ำไป สามสิบลิตรก็ทำทีเดียวสามสิบลิตรเลย ถ้าเป็นขวดเล็กเราก็ต้องใช้หลายขวด อันนี้เราก็ใส่ทีเดียวหมดนี่เลยครับ ละลายใส่ไปเลย สี่ สามสิบลิตรเออประมาณ สามสิบช้อน แล้วก็คนๆหน่อย แค่นี้พอ ปิดฝาหน่อยครับ ฝาก็ไม่ต้องไปปิดมันมิดมาก แต่ปิดธรรมดาก็พอ แค่นี้ตากแดด ก็เกิดจุลินทรีย์ได้แล้วครับ เราก็มาปิดฝาพวกนี้ ฝาพวกนี้เราวิธีการปิดเราจะปิดแค่มือเดียวนะครับหมุนแค่ตึงมือ ไม่ต้องไป แน่นอะไรเยอะเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยพอตึงมือก็พอ ง่ายๆแค่นี้ครับ หมุนแค่ตึงมือพอ มือเดียว ก็วาง วางไปเลย คลุกเคล้านิดนึงก็ดีครับ จะได้เกิดเร็ว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ แล้วเดี๋ยวอีกเจ็ดวันเราลองมาดู ผลกันว่า สีจะออกมาสีอะไรบ้าง แล้วก็จะเข้มขนาดไหนนะครับ โอเคครับ อ่า แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่หกนะครับ สำหรับ การตากแดดของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ เมื่อคืนก็มี ฝนตกบ้างเล็กน้อยครับ วันนี้เช้ามาดูก็ ปรากฏว่าสีเริ่มชัดเจนขึ้น เริ่มเปลี่ยนสี บางขวดก็จะเป็น สีอะไรเนี่ย น้ำตาล นี่รอยเก่าเขาจะเป็นสีแดงเนาะ นี่ สีใหม่เขาจะเป็นสีน้ำตาลครับ ก็เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกัน นี่ ออกเขียว ขวดนี้ก็จะเป็นน้ำตาลออกเขียวหน่อย อันนี้ก็จะเป็นสีแดงครับที่เหลือ อันนี้สีอะไรเนี่ย นี่ออกน้ำตาล แล้วก็ เขียว แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูถังใหญ่กันครับสามสิบลิตร นี่ ชัดเจนครับวันที่หก สีออก เอ่อน้ำตาลแดง ก็ ภายในหกวันครับเขาก็เปลี่ยนสีละ อันนี้เราก็สามารถนำไป ฉีดพ่นได้ละ ก็การใช้ของผมนะครับผมจะ ฉีดพ่น ทรงพุ่มฉีดที่ดินครับฉีดลงไปที่ดินอัตราก็ ถังยี่สิบลิตรผมก็ใส่ประมาณ ลิตรหนึ่งเลย หรือ ใครจะ ใส่นะครับก็แนะนำให้ใส่น้อยๆไปก่อนแล้วค่อยเพิ่มปริมาณดูผลลัพธ์ ว่า ต้นไม้ของเรา เจริญงอกงามดีหรือเปล่าแล้วเราค่อยๆปรับเพิ่มไปทีละหน่อยทีละหน่อยดีกว่าครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ